รองเท้าบูทดังกรอกกรอกแกรกดังเสื้อกันหนาวหนาแบบจัดเต็ม ลมหนาวพัฒนา ตะลุยไปในดินแดนขาวลุยลุยลุยไปในหิมะ หัวเราะเสียงดัง หิมะปลิวลอยเหมือนในฝัน โลกนี้มันช่างสุขสันต์จริง ตั้งหิมะกลมใหญ่เท่าหัว ปาหิมะลอยไปไม่ต้องกลัว สร้างปราสาทจากหิมะเย็นเยียบเช้าในใจไม่เคยจะเช้า ลุยลุยลุยไปใน
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าซินโตฮอกไกโด ถ้าอ่านชื่อไม่ผิด <laughs> สวยมากนะครับ ขาวทั้งเมือง <laughs> ดูนะครับบรรยากาศ สวยมากเลย ต้นไม้นี่หิมะค้างเต็มไปหมดเลยนะฮะ ถือว่าบรรยากาศดีเลย มันจะเป็นตัวได้ไงวะเนี่ย
นี่ไง เอากลมๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปั้นหัวมันขึ้น มันไม่จับตัววะ
จับต้องตบ
ต้องตบเหรอ เหมือนทรายใช่ไหม
เออ
เขาตก
แล้วก็มาก่อตุ๊กตาหิมะ กลางหิมะกันเลยนะ
กรอบไปกรอบมาเหมือนตือโป๊ยไก่เนี่ย
<laughs> หิมะตกปล่อยๆ
มันเหมือน มันเหมือนแบร์แต่ไม่
ตอนนี้เราไปต่อไปเดี๋ยวไปไหว้ศาลเจ้ากันนิดนึง
สายมู ไปสายมูตอนนี้หิมะกำลังตกปล่อยๆตามพยากรณ์
แม่นจริงๆนะ นี่
นี่แหละมันชอบมันชอบขนมิ้งก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่นะฮะ
ขนมิ้ง ผู้ชายอบอุ่นนะเนี่ยโอ้ย อ้าวไม่
หิมะโปรยโอเค
มา
เห็นหิมะพอดี หนึ่งสองสาม อืมเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามอืมหนึ่ง
นี่ต้องทำท่าอย่างนี้ หนูไม่ได้มองกล้องแบบมองข้างบน
หนึ่งสองสาม อืม นี่เรามาถึงแล้วนะครับศาลเจ้าครับ แต่ว่ามีคนเยอะนะ นี่เป็นศาลเจ้านะครับ เฮ้ยเราถ่าย TikTok อ่ะขอพรใช่ไหม
ใช่ หนูถ่ายไปแล้ว
นี่นะครับศาลเจ้านะฮะ